สวัสดีค่ะ พี่น้องมาค่ะมาค่ะมื้อนี้ สิอันอัดวิดีโอก่อนค่ะพี่น้อง อืม สิร้องเพลงนะคะ อืมสิร้องเพลงอัน จบแบบเท่ๆค่ะ ของหนุ่มโจเนาะอืมกับกับมีข่าวเศร้าของเราอยู่แต่ว่า แต่ว่าอัน เฮาก็เศร้านำเขาแบบนี้เฮาก็จะร้องเนาะพี่น้องจ้ะโอเคเนาะ จบแบบเท่ๆนะคะ โอเคเนาะสิร้องละเด้อบัดนี้ค่ะ ฟังได้ก็ฟัง ฟังบ่ได้ก็ต้องฟังนะคะ โอเคค่ะ บ่มีดนตรีบ่มีอย่างเด้อเอาแบบเอาแบบเถื่อนๆจ้ะแต่ค่อยก็ร้องถือคีย์ของค่อยอยู่ เด้อพี่น้องจ้าโอเค โง่ในสายตาเธอก็ฮู้อยู่เด้อว่าเธอนอกใจ ฮู้เบิดว่าเจ้ามีไผแกล้งโง่ยื้อใจบ่ให้เจ้าหลาย เฮ็ดดีนำสู่อย่าง ส่วนนำสู่อย่างยังมีน้ำตา อย่าหาทำแบบนี้เด้อล่ะแพงปานหน่วยตาเจ้ายังนอกใจ เมื่อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่ารักกลายเป็นโตเฮา เมื่อเจ้าไปดีมันเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ ก็เป็นดนตรีแหละเนาะบัดนี้เนาะ จบแบบเท่ๆยังออกรันเวความหักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเสาลงหลุม ผูกแขนส่งเธอดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มจบแบบเท่ๆไปแบบนุ่มๆแม่นอายสิกลุ่มหัวใจส่ำใด อันนี้เฮามักของเฮาเด้อพี่น้องเออเฮาร้องเฮาก็ได้ยินข่าวเศร้าของของ สาวน้อยเพชรบ้านแพง อืม เฮาก็งอยไปนำคือกัน เออก็บ่คิดบ่ฝันเนาะพี่น้องนั่นแหละจักสิคอมเมนต์ไปเฮากำลังเจอแนวเริ่มแม่นบ่เลยเฮาแม่นอยู่เฮากำลังเจอแต่คนที่ทึมันทึนี่นะมันมันมัน ซ้ำเจอซ้ำเลยเนาะพี่น้องเฮาก็เลยเงียบเฮาก็ ให้น้ำน้อยหนึ่งพออันไปทำงานเนาะกับ อันทั้งเบิ่งทั้งเบิ่งทั้งฟัง เอาโทรศัพท์มาฟังเองแล้วหูเนาะ ถ้าเปิดดังพะยันหมู่รำคาญน่ะนะ อืม นั่นแหละ เขาสิฟังบ่รู้เรื่องว่าเกมันฟังหยังเนาะ อืม นั่นแหละ อันไปจดเนื้อเพลงอันนี้กะกระจดในโรงงานนั่นแหละพี่น้อง เออ ทั้งปากกาแดงทั้งปากกานี้จดเอา ฟังเขียนสามสิบนาที ฟังเขียนฟังเอานะนะ อืม นั่นแหละ มาต่อ มื้อเจ้าสิไปก็พอเข้าใจเหตุผลอยู่ล่ะได้ข่าวค่าดองกองสูงเสียดฟ้า คนที่น่าลากลายเป็นโตเฮา มื้อเจ้าไปดีมันเจ็บส่ำใดกลั้นใจทนเอา จบแบบเท่ๆยินดีนำเขา หน้าที่แฟนเก่าคือลบเจ้าจากใจ จบแบบเท่ๆย่างออกรันเวย์ความฮักสองเฮา ยินดีนำน้องกับเขา เมื่อเจ้าเอาเศร้าลงลูก ผูกแขนส่งเธอดีใจนำเด้อให้เย็นให้ซุ่ม จบแบบเท่ๆ ไปแบบนุ่มๆ แม่นอ้ายสิกลุ้มหัวใจอีส่ำใด จบแบบเท่ๆค่ะพี่น้อง อืมค่อยหมัก ค่อยหมัก ค่อยหมัก อืมค่อยฟังมื้อเดียว ค่อยค่อยร้องได้เลยค่ะ พี่น้องพอพอเฮาพอเฮาชอบเขาอยู่แล้วเออเฮาก็ตั้งใจร้องกับม่วนไม่ม่วนก็ต้องฟังนะคะ พี่น้องโอเคเนาะนะคะ คลิปนี้ก็สิไว้ส่ำนี้เด้อค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิไลฟ์สดอีมื้อแลงนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจเด้อค่ะพี่น้องเด้อขอบคุณนะคะคือกำลังเจอกันเนาะพี่น้องนะคะ คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะให้พี่น้องมีแต่ความสุขความเจริญเด้อค่ะสวัสดีค่ะบ๊าย